สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมากันอยู่กันที่ไหนเนี่ยอาบาง นครปฐมนี่องค์พระปฐมเจดีย์ นี่เรามาทำบุญไหว้พระกันก่อนจะไปให้อะไรนะ ให้อาหารอะไร
ปลา
อาหารปลาด้วยโอเคภารกิจแรกเราก็นี้มาที่พระปฐมเจดีย์ก่อน
ให้อาหารสัตว์
มีขึ้น ในวันพุธที่แปดเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็คือวันตักบาตรเทโวพอดี
ไปบูชามาก่อนแล้วก็ค่อยมาวาง โอ้โห ลมแรงมาก จะยืนดูทีวี
เขาเรียกว่าอะไรลอยเทียนมงคลประจำวันเกิดมะปรางเกิดวันอะไรนะคะ
วันจันทร์
วันจันทร์สีเย็นอะไรคะลูก
เยโล
เย็นโล
ร้อนเหรอคะ
ลอยไปแล้ว
นี่ของมะปรางคืนนี้นะคะสาธุค่ะ
ว้าว
อิระชาคะตะละสา
ตั้งโต๊ะ
ลอยเทียนมงคลบูชาประจำวันเกิด นี่ก็เป็นบริเวณด้านในของพระปฐมเจดีย์นะครับโน่นปางขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ฮัลโหลอยู่ไหนกันนะ ว้าวด้านในก็เป็น ล้อมด้วยผ้า เพิ่งผ่านงานประจำปีขององค์พระปฐมเจดีย์มา เลยห่มผ้าเป็น ผ้าฤดูร้อน แบบต่าง ของราชพระปฐมเลย เหลืองสดใส เอ้าใครอยู่ตรงนี้เนี่ย มิกกี้เมาส์เหรอเนี่ย มิกกี้เมาส์มาทำอะไรคะ
เดินดูองค์ปฐมเจดีย์ค่ะ
สวยไหมคะ
สวย
สวยงามมากเลย
มิกกี้เมาส์มาเถอะ
เรามาดูตรงนี้กันนี่ อันนี้คือโต๊ะเรียนสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ นี่จะจัดโต๊ะเรียนอย่างนี้นี่นี่นี่ดูดิ ไงห้องเรียนสมัยก่อนแบบนี้ นี่นะ นี่นี่นี่เป็นโต๊ะไม้เห็นไหม นี่นี่เป็นโต๊ะไม้แบบนี้สมัยก่อนนี่โต๊ะเรียนเป็นแบบนี้เลยนี่แข็งแข็งอย่างนี้เลย อืมแข็งไหม แข็งอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นที่ไว้พระเรียนหนังสือ ให้เรียนให้พระเรียนไงลูกเรียนนักธรรม เขาทำตีเขาทำโททำเองเนี่ยก็ดังเรียนตรงนี้
แม่มาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าแม่ชอบสีนี้
เชิญเลยค่ะ
เราจะไปถึงนู่น
นู่นย้ายถึงนะ
อยากให้ถึงสิ
ห้า
ครับ ถึงยัง
นิดเดียว
เดี๋ยวมันวนกลับไปสีทอง อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็วนมาทางนี้ลูก นั่นแหละถูกต้องละ โอเค โอเคใส่หมดเลยค่ะ สาธุด้วยค่ะ หนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค อันนี้ก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่ ชื่อปรางว่าพระพุทธไสยญาติ องค์ใหญ่มาก ด้านในก็จะมีที่ทำบุญไหว้พระปิดทองลงรัก
หนูไปแบบแบบไม่ของ
อืม ทอง
แต่
โตธรรมพุทธ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่
วันนี้เป็นการกินขนมจากครั้งแรกของน้องมะปรางนะฮะอร่อยไหมลูก ไหนลองชี้ให้กล้องดูด้วยไหนอ่านี่เหรอรสชาติเป็นไงหวานไหม
หวาน
อืมหวานอร่อยอ่ะ แล้วก็เป็นขนมจาก แห่งวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ สุดยอด
แต่ตอนนี้แม่ไปเข้าห้องน้ำอยู่
อืมเนี่ยน้องน้ำอยู่ก็อยู่กับพ่อสองคนนั่งกินขนมจากรอ โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปสวนสัตว์กันต่อนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนสัตว์
โอเค
สวัสดี นี่มันที่ที่สองแล้ว เราจะมาให้อาหารสัตว์กัน ไปไปซื้ออาหารกันก่อนค่ะ อันนี้คือศูนย์แหล่งเรียนรู้ของนครปฐมนะ อยู่หลัง อ่า องค์พระนะจ๊ะ ไปดูซิเราซื้ออะไรกันดี
รับอะไรดีคะ แครอท
อะแครอท
อันนี้
ข้าวเลี้ยงนกเลี้ยงไก่
อันนี้ อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ นี้
แตงกวาให้ใครกินอ่ะลูก แตงกวาให้ใครคะ
เราไม่รู้
อ่ะยังไม่รู้ เอาผักบุ้งดีไหม
ก็อีกอ่ะเอาเอาเอาผักบุ้งมาแล้วกันให้กวางเพราะคนนี้ชื่อ
น้องมะปรางซื้ออาหารให้สัตว์
ไป เราจะเอาไปให้แกะก่อน
ก่อนอื่นเจอนกก่อนเลย
นกเขามีอาหารกินแล้วไม่ต้องให้ละ
เอานี่กับปุ้มปุ้ย
นี่ตัวอะไร
เป็นแพะ
มะปรางชอบใจ
เฮ้ยอยากหาใครตัวเล็กอะ
ฮะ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 อะไรนะตัวอะไรนะ
ตัวเนี้ยอยากให้อ่ะ
อยากให้เหรอ
ปล่อยมือสิลูก
ใช่มันน่ารักดีตัวเนี้ย บานาน่า บานาน่า
พูดใหม่พูดใหม่พูดว่าอะไรนะ
เกนบานาน่า เกนบานาน่า
Chicken banana
ใช่เพื่อนอะ
Chicken
ท้องจะกลางปีก
อีกตัวนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นที่นอนที่นอนของแม่บัว
ไปกันต่อ อุ้ยดูกัน
มันคือตัวนาค
โอ้ย
เอาถั่วฝักยาวด้วย
โอ้ดูไม่ค่อยถู
มันหิวไง
อยู่ใกล้นะลูกอยู่ไกลนะ
เราอยู่ไกลขนาดนี้จะกินได้ยังไง
ไป ไป
แล้วก็น้องกลัวน้ำกลัวตกเหว
ไปไปไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ย กลัวไหม เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆนะใกล้ๆนะเอามัน สามตัว
ไอ้อีกตัวอีกตัว
อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้กินมันอ้วนอ้วนเนาะเขาถ้าจะนี่ม้าม้านั่นเกณฑ์ม้าคนมาหลาย ก็เลยอ้วน
เหลือแต่แครอท ไหน แม่ให้ผมไปยัง ไหนหมดยังเนื้อเอาไปเอา ไม่มันกินเยอะน้องจะเอาไปให้ตัวอื่นมั่งอ่ะ ไม่ใช่เต่าน้อยเต่าเฉ
นกแกะนกแกะ
ยๆ
ก็ปากน้อยทางบนก็หู โอ้นี่เป็นไงไหน
ทีแรกนึกว่าของปลอมแต่มันหันหัวได้ แล้วกระพริบตา นอนอยู่ในกรงนู่น มันร้อนมันก็เลยไม่ออกมา
เม่นเม่น เม่นใหญ่
มาเรามาต่อกันที่ให้อาหารสัตว์ ข้างๆองค์พระปฐมเจดีย์เป็นสวนสัตว์ของเทศบาล ป้อนแครอทให้กับตัวอะไรลูกแพะหรือแกะ หรือกวางตัวอะไรอะ
แพะ
แพะแอ
แอะ
อืม
แกะแพะกันแน
แพะคุยหิว่โหย อาหารก็ถุงสิบบาทใหญ่มากอืม ใครผ่านมาแถวนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับ
เออมีหนวดด้วย
มาป้อนอาหารกัน
มีหนวด
สัตว์ที่นี่พร้อมกินทุกอย่างนี่ดู นี่ถุงที่สองแล้วนะถุงแรกหมดไปแล้วกินแบบเก่งมากเลย นั่นไงนกพิราบเยอะแยะเลยนู่นนะไป ไปเลยวิ่งไปเลย นกพิราบเยอะมากวิ่งใส่แล้ว จะกลับจากอ่าก็จะจากสวนสัตว์แล้วก็ทำการล้างมือก่อนเราก็จะไปกันที่อื่นต่อโอเคไหมคะ
โอเค
จ้าแล้วสวนสัตว์แล้วก็ล่ำลามีแค่นี้สวนสัตว์ เทศบาลนครปฐม
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปต่อ
โอเคไปกินข้าวแล้วไปไหนต่อนะ
ไปให้อาหารปลาขาต่อ
โอเค
ให้อาหารปลา
So happy.
โอแฮปปี้
อาหารปลาอยู่ตรงนี้ในตะกร้า
ยัน
One
วัน
yes.
โอ้โนไม่มีปลา <laughs> นี่ไงมาแล้ว วัน ว้าว มาแล้ว โอ้ ว้าว
เฮ้ยปลาตั้ง
ว้าว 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 ว้าว
ต้องแล้ว
เริ่มสนุกแล้ว
ว้าว
ตั้งอยู่ในน้ำมันเนาะ
ว้าว
รู้ที่นี่เนาะ หัวต้อง
นกปลากิน
ว้าว โอ้
แล้ว
เทสนุกจนหมดเลย ปลายังทานไม่หมดทานไม่ทันหมดเฉย ตัวโตมาก
ป้ามันมาย้ายไปให้จ้า
อันนี้นก มานั่งหลังนกเลย
โอเค ไปไหนต่อคะ
ไปเล่นของเล่นกันต่อ
ไป let's go.
เราเล่นชิงช้ากัน
โอเค
สีฟ้า เอาสีไหนเนี่ย
เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
สีนี้
โอเค
อันนี้ อันนี้แหละมันต้องทำอย่างนี้ให้มันนี้มันหมุนเล่น หมุน น้องก็จะได้ดู
ว้าว
ดู
ใส่เกงขาสั้นแสบตูดนั่นน่ะ สวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็มาที่วัด ดอนขนาด นี่ เป็นวัดสองของเรา ต่อจากองค์พระปฐมเจดีย์
ชั้นสิคะ
หลังจากเราไปพักผ่อนกินข้าวกันที่ คาเฟ่มาแล้ว มาเข้ามาดูข้างในกัน ว้าว มียักษ์ จำวันเกิดปะเนี่ย มีทุกสีเลย ถึงแล้วเราไม่รอช้าเข้าไปชมในอุโบสถกันเลยไปเข้าไป ก็เป็นหนึ่งวัดในจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่มี การตกแต่งภายในโอ้โหยิ่งใหญ่ อ่าแวะไปพักกันก่อนนะคะ
ตังธนกาโมละเทพนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ไปขี่รถกับยีราฟกันเหรอ จะไปไหนเนี่ย ไปไหนคะ
เที่ยว
อ๋อเที่ยวกับยีราฟด้วย มันตุ๊กตาเยอะเลย ดูนู่นนะมีลาบูบูด้วย
ลาบูลาบูลาบู ลา
ลาบูบูร้องไง
ลาบูลา
ไปดูลาบูบูกัน นี่ก็เป็น ศิลปะปูนปั้น ภายในวัด
นี่ไง welcome
อ๋อตัวอะไรอะ มีกระต่าย มีผู้หญิงผู้ชายเป็นเป็นฮัลโหล ไปข้ามมานนไปดูลาบูบูกันดีกว่า นี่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 เราก็มาถึงแล้วบ้านของลาบูบู
พ่ออยากเข้าไปข้างในอ่ะ
เข้าไปดูกันไหมข้างในมีอะไร
ดูดิมี mango
โอ้ดู mango ลูกเบ้อเร่อเลย
เออ
ไปให้ยายทำม่วงกวนไหม
โอเค
ใหญ่เกินนี่ทางเข้าไปนี่ลูก
ไหนทางเข้า
นี่
มุกมาก
อุ้ย ข้างในมีอะไรเนี่ย
อันนี้มันคืออะไร
เป็นรูปฟักทอง
อะไร
อะไรนะอะไรนะอะไรนะมีผลอะ
มักนารามัคคาราลีผล นี่ไง นี่เราอยู่ในป่าอะไรนะป่าหิมพานต์ ไป ออกจากป่าหิมพานต์ไปเลย โอ้โห มีให้อาหารปลาไหมเนี่ย
น่าจะมี
นี่ข้างหน้าก็จะเป็น
เป็นสะพานสายสูง
ผ่านแสลงมีพระพุทธรูปปางอะไรอีกแล้วเนี่ยปางพระอะไรใส่ญาติโน่นพญานาคเต็มเลย
พุทธไสยญาติ ปังนอน
ถ้านอน
พระนอนพระนอน มังสลีปิง
ตัวใหญ่มาก
เราไว้ให้อาหารปลากันดูปลา ถวายตัวใหญ่มาก บรรยากาศ ภายในวัด ดอนขนาดอันนี้ชื่อว่าวังมัทพญา มุจรินนาคราช นี่ปลาเยอะแยะเลย ยี่สิบบาทถุงเบลเลอร์เลย
เป็นห้อง
มาถึง
ไหนอะพญานาคสีเรนโบว์ตัวไหน
วันนี้มาแอววัด วัด นาค
วัดดอน นี่ไง
อ๋อตัวโน้นเหรอสีเรนโบว์
มีมีเต้าเก้าตระกูลเนี่ย
โอ้โห ตัวไหนลูกตัวนั้นเหรอ
อ้าว
เนี่ยนาคตีเรนโบว์ของน้องมะปรางเขานะครับ คือตัวนี้
ตัวเนี้ย ตัวนี้สวยกว่าตัวนั้น
มันสวยกว่าอีกเหรอ
รักโตกันหรือเปล่า
ห่างพันกัน
เมื่อกี้บอกว่ารัดคอกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้รัดคอกันหรือเปล่าเนี่ย
นะเอาเข้าไปในถ้ำนาคาแล้ว ข้างในมีอะไรลูก
ว้า ว
ว้าวข้างในพญานาคเยอะแยะเลย
ใช่ดูเขามาแก้บนนี่จับหวย เขาก็มาแก้บน เป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ว่าถ้าที่จริงถ้าได้รางวัลที่หนึ่งก็ดีออก็ได้นะ
จับไหมลูก จับไหมงวดนี้ออกเลขอะไรเนี่ยลองจับดิ จับขึ้นมา
ถ้าได้ที่หนึ่งก็เอาดีออไปเลยเจ้าแม่
หนึ่งเลข จับขึ้นมา
ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางตลาดนั้น
ถ้าถูกหวยจะได้
ได้ดีออ
อืม
เอาเร็วสิ ไม่จับหรอก
มาดูดิ โอ้แต่ข้างในนี่ร้อน พญานาค
แม่ย่าทองคำ ดูใจดีนะ บ้านพ่อก็มี
<laughs> เย็นไหมลูก
พ่อผลิตได้
มุมน่ารักน่ารักแห่งวัดดอนขนาด นี่มียูนิคอร์นด้วย ตัวอะไรลูก ยูนิคอร์น อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ลำลากับวัดดอนขนาดไปด้วยยูนิคอร์น บ๊ายบาย